เชอร์รี่จูลิง
ได้เยอะเลยครับเนี่ย
นี่เลยนะครับ
เรามาดูกันครับเป็นไม้ล้อม
อันนี้ก็คือเป็นเชอร์รี่จูลิงที่ผมเดี๋ยวนะผมมีเม็ดกินอยู่เมื่อกี้เนี้ย
ไม้นอก อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
เชอรี่ครับ
เชอร์รี่จูลิงที่เมื่อกี้ไง
เชอรี่ จูลิง
ใช่ครับ
เอาท่านผู้ชมอันนี้ก็เม็ดนะผมจะกินนะครับ
อ๋อ อ๋อมีเก็บใส่กระเป๋ามาด้วย
นี่
<laughs> อ๋อจูลิงต้นเท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ถ้ามาที่นี่
อืม
500
อืม
ผมไม่ได้ส่งเพราะว่ามันอย่างที่เห็น
ครับเดี๋ยวยังไงผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับไปติดต่อกันเองแล้วกัน
หนักมาก ครับใช่
<laughs> แล้วก็เส้นทางการเดินทางของที่นี่มายังไงนะครับ
เส้น
แล้ว
เดี๋ยว
ทาง
นี่เราอุตส่าห์เลยไป40
ดู
กิโล
<laughs> ครับ
<laughs>
แต่ก็ถือว่าเที่ยวฮะอากาศกำลังดีนะดูลม
ครับใช่ มันไม่ฝนด้วยไง
มา ใช่
โอ้
เกิดใหม่
ได้ครับเอาเมล็ดมัน
อันนี้ผมก็จะเอาต้นหนึ่ง นะครับ เอาคุณตีเลือกเลยสิว่า
ต้นนี้เลยครับ
เชอรี่
นี่ฟูๆเนี่ย
ฮะ
ใช่
ต้นนี้เลยใช่ไหมเพราะยังไง
ใช่ใช่ เพราะอย่างแรกคือกิ่งมันแตกเยอะ
ใบแตกใหม่มันเยอะไง
ใบแตกใหม่มันเยอะ
เอาใบแตกใหม่มันเยอะ
ครับเราจะเอาตรงนี้ตัวนี้
ไอ้นี่ก็ใบเก่าแล้วเหลือง
อันนี้ใบเก่าแล้วไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวท่านผู้ชมแต่ทีนี้คุณตีเขาบอกว่าต้นนี้ท่านผู้ชมว่า
ใบเก่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ตัวนี้
น่าสนนะครับในการเลือก
โอ้นี่
เพราะมันแตกกิ่งดี
ได้ปลูกไว้ข้างบนในไม้ล้อมอย่างเดียวเลย
จะเป็นไม้ล้อมไม้ทดลองด้วย
อ๋อบางส่วนก็ทดลองด้วย
นะครับไม้ล้อมไม้ทดลองหลายๆอย่าง
อันนั้นก็แอปเปิลใช่ไหม
อันนี้จะเป็นนี่นะที่จะไปดูก็คือลูกแพร
โอ้ลูกแพร
ใช่
ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่ที่ล้อมไว้อะไร
อันนี้เป็นเมเปิลครับผม
เมเปิ้ล
ครับอันนี้ไปอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อันนี้
ตอนนี้เหรอครับ
ฮะ
คนซื้อหมดละ
อ๋อมีคนซื้อหมดแล้ว
ไปอยู่ที่จังหวัด ครับขอนแก่น
เดี๋ยวปีนขึ้นไปดูหน่อยดิ
ครับได้ครับ
โอ้
เอานี่ก่อนอันนี้ก่อน
ลบนิดนึงนะฮะ
นี่ครับนี่ครับเขาซื้อหมดแล้วครับเนี่ย
โอ้ย
ครับ
<laughs> นี่เมเปิ้ล
อันนี้อะไรนะ
เมเปิลครับผมอ๋ออันนี้
เนี่ยนะ
Japanese fern tree
อ๋อ
ผมว่า อ๋อ fern tree
อันนี้ Japanese
ใช่ครับพอมันโตขึ้นมาก็
Japanese ดอกสี
อันนี้ไม่มีดอกเป็นไม้ใบแต่ว่ามันจะเป็นไม้ค่อนข้างประหลาดก็คือว่ามันจะจัดทรงเป็นทรงกลมของ
เป็นไม้ใบ
ไม้ล้อมเขาล้อมเอาไว้เนี่ย
มันเอง
อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรคุณโจ
คนขายหมดแล้ว
ครับผม
มันจะมีต้นนั้นโจเห็นไหมตรงที่บ้านที่เขาสร้างอยู่
อย่างนี้ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผมโอ้สวยอ๋อที่ถ่ายอยู่ในรูปที่ส่งให้ผมน่ะ
แน่นๆ ใช่
อย่างนี้ราคาประมาณ
อ๋อ
ก็ตกอยู่ราวๆประมาณต้นหนึ่งเป็นไม้หายากเนาะอันนี้เป็นไม้หายากนะครับต้องบอกว่าเป็นไม้หายากเพราะว่ามีไม่กี่ต้น
ครับครับ เอาท้องตลาดเลย
ไอ้ต้นเมเปิลนะท่านผู้ชมดูความสูงถ้าภาพไม่ชัดก็ขออภัย
ครับอันนี้ ต้นละประมาณ20,000
20,000
20,000 บาทนะท่านผู้ชมเอาดูต้นเมเปิลนะครับ
เมเปิ้ล โอ้
20,000 บาท
ไอ้ต้นใหญ่เนี่ยคงไม่ต้องถามราคาเลย
ใช่ครับ อันนั้นก็ประมาณ25,000
25,000นะ
ส่งใช่ไหมหรือยังไง
อันนี้เป็นราคาที่ขายแล้วลูกค้ามารับเอง
อ๋อเขาขายแล้วลูกค้าจะมารับเอง
อันนี้ไปหมดแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้ไปหมดแล้วไปอยู่ขอนแก่นด้วยครับนี่นะ
สี่ต้นเนี้ยไปขอนแก่นแล้ว
อันนู้นอีก
โอ้อยู่ฝั่งนู้นอีก
ไปอยู่ขอนแก่นคือได้ยินว่าจะไปทำเป็นเหมือนกับ
อ๋อ
โรงเพาะอะไรสักอย่างหนึ่งที่ขอนแก่นนะครับ
นี่ครับต้นเมเปิ้ล
อันนี้ก็คือสาลี่
อันนี้คือสาลี่
นี่สาลี่
นี่ติดลูกแล้วเนี่ยเห็นไหม ติดเหมือนกัน
โอ้
นี่ครับ
ละอันนี้มันจะหลงมา
<laughs> แต่ติดลูกแล้ว
เริ่มติด เนี่ยอย่างเงี้ยครับคุณโจพอมันติดอย่างเงี้ยเราถึงเริ่มให้น้ำให้ปุ๋ย
ครับ
ประมาณนี้
เหมือนกันเหมือนกับแอปเปิล่ใช่ไหมโอ้
ใช เหมือนแอปเปิลในเงื่อนไข
หญ้ามีหนามนะ
หญ้ามีหนามระวังนะครับผม
โอ้
หญ้ามีหนาม
ก็โดนเลยเดี๋ยวไปดูลูกใหญ่ๆนี่ก็ติดเนี่ยหลงมา
โอ้ ลูกใหญ่เลย
เนี่ย
เออลูกใจเยอะ
อ๋ออันนี้สาลี่นะท่านผู้ชม
อันนี้ยังไม่ดีไม่อันนี้ถือว่ายังเพิ่งติดนะลูกใหญ่กว่านี้
อืมในสาลี่
อันนี้สาลี่
ครับ
สาลี่หรือว่า
ดูชัด
ครับสาลี่หรือ เขาเรียกว่าลูกแพร
ๆลูกแพร
อืม
ฝรั่งเรียกแพรบ้านเราสาลี่
แล้วทีนี้ปลูกต้นแดดจัดเลย
ครับ
แต่จัดอย่างนี้ฮะแล้วห้ามไปปลูกในบ่อซีเมนต์เหมือนผมนะ
ครับห้ามปลูกในบ่อปูนซีเมนต์นะท่าน
เออ
อันนี้ผิดนะครับอันนี้ผิด
ผู้ชมเพราะว่าคุณตีเน้นมาโดยเฉพาะ
อันนี้ผิดพลาดใช่ไหม
ครับอันนี้พลาด
เน้นเลย
ใช่
เน้นเลย
อ่า
จริงๆมันควรจะโตแล้วไวกว่านี้
ครับเพราะว่า
มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เนาะ
ใช่ครับ
เพราะรากเขาดินอะไรก็แห้งเขาดูดไปเยอะ
ถูกครับมันเป็นโตคล้ายเงื่อนไขเหมือนแอปเปิลเป๊ะเลย
อืมพืชโตไว
อ๋อเป็น
ใช่
เออ
พืชโตไวแล้วเงื่อนไขเหมือนแอปเปิล
ผมมาเสียเวลาอยู่อย่างนี้
ครับ อ๋อ
หลายปีเลยเพราะว่าเราไปพลาด
ทีนี้คุณตีถ้าทุบเอาอันนี้ออกก็ได้ใช่ไหม
ต้องเอาออกแต่ว่าตอนแรกนั้นผมก็ไม่ได้ขุดลงไปในดินไง มันก็จะไปกองอยู่ข้างบน
อืม
มันก็ไม่ work อีกครับ
อ๋อ
ใช่
ก็ไม่ work อีกอ๋อ
เนี่ย อันเนี้ย8 เดือน
เนี่ย8 เดือน
วิ
อืม
8 เดือน
อันนี้หมายถึงว่าลงดินได้ไหม
ลงดิน
8 เดือน
อันเนี้ย2 ปีกว่า3 ปียังอยู่เนี่ย
โอ้อันนี้8 เดือนนี่
<laughs>
อีกหน่อยตัวนั้นมันจะไปไวกว่านะ
ไปไวกว่า
ใบใหญ่กว่าไอ้
เนี่ย ประมาณเนี้ย
อ๋อ ครับ
เนี่ยอันนี้อยู่ในการ ถ้าลงหนีนะ
อืม
ปกติไม่เกิน1 ปี
ครับ
1 ปีบวกลบ
อือฮึ
ประมาณนี้ อันนี้2 ปี
เออ
ทีนี้มีลูกค้าหรือทางนั้นเราเนี่ยเคยมาบอกไหมว่าพื้นราบแล้วได้ผลเป็นไงบ้าง
อันนี้ได้ครับตัวนี้ติดดีกว่า
สาลี่นี้ได้ท่านผู้ชม
ได้ครับได้ครับตัวนี้ได้ครับ
คุณตียืนยันแล้วว่า
ได้ครับ
พื้นราบได้นะครับ
ได้ครับตัวนี้ได้ครับตัวนี้ได้
พื้นราบได้สาลี่
ทนแรง
อันนี้
โอเค
ว่างั้นเถอะ
ทดลองไป4 ที่นะ
ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
มีพะเยา
อืม
พะเยา
นะพะเยาติดนะครับเชียงรายติดอันนี้เหนือก่อนนะแต่เชียงรายพะเยาเข้าใจก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้หนาวอะไรนะ
ครับ ครับ เออ
ไม่ได้หนาวอะไรเลยแล้วก็อำเภอที่ทดลองก็อำเภอพานซึ่งเป็นพื้นราบ
เอาเหรอ
โอ้โห
เลย
พื้นราบแล้วร้อนๆด้วย
อำเภอพานจังหวัดเชียงราย
ครับ
แล้วก็ไปที่ อำเภอเดี๋ยวนครสวรรค์
อืม
นะครับแถวตะคี
เขามาเอาที่นี่หรือเราส่ง
โหเมืองร้อนด้วยเนี่ยนครสวรรค์ปาตาคีเนี่ย
อันนี้เขามาเอานี่
เขามาเอานี่อ๋อ
ครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็ที่ชลบุรี
ครับ
อำเภอบ่อทอง
โอ้ โหเมืองร้อนทั้งหมดเลย
อันนี้ก็ติด ครับ แล้วก็ อีสานนี่ไปหลายที่เหมือนกันนะติด
อืม
2-3 ลูกแล้วถ่ายรูปให้ผม
อืม
อ๋อถ่ายรูปมาให้ดูโอเคโอเค
นะครับ ครับแล้วก็เมืองกาญ
ครับ
ติด
อ๋อเมืองกาญโอเค
ได้เมืองกาญราชบุรีได้
ถ้างั้นก็คือว่าที่เงินผมจะพอหรือไม่พอผมค่อยขออนุเคราะห์คุณตีทีเพราะว่าผมมาถึงที่เลย เดี๋ยวส่งเข้าบัญชีที่หลัง สาลี่ก็อยากได้ไปสักต้นหนึ่งคุณตีมีอยู่ใช่ไหม
สาลี่มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะ
นี่มาดูดิ
อ๋อ ครับ
เออติดลูกอะ
ทีนี้ไอการที่เราจะขยายพันธุ์นี่คือการตอนได้ไหม
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี แต่เงื่อนไขคือได้บ้างไม่ได้เหมือนเข้มเหมือนแอปเปิลนะ
เอาพูดง่ายๆก็คือว่าไม่โอเค
ไม่โอเค
ไม่โอเคก็คือว่าต้องเป็นกิ่ง
แล้วไปเสียบ
ที่แบบลักษณะหม่นๆขาวๆแบบนี้ในการเสียบ
ครับ ถูกต้อง
เดือน
เดือนก็เหมือนกันแอปเปิล
เหมือนกับ แอปเปิลเลยนะครับสาลี่กับแอปเปิลอ๋อ
อันนี้แก่นิดนึงคุณโจประมาณนี้นี่แล้วเอาตาที่มันกำลังตุ่มๆพอประมาณนี้มันจะมี
ชอบแดดจัดได้กิ่งๆอย่างนี้ได้ไหม
ได้ประมาณนี้ ถ้ามีตอขนาดนี้นะ
ได้นะไหมแต่อย่างนี้ไม่ได้
อันนี้ก็ได้ อันนี้เนี่ยกิ่งขนาดได้ แต่ว่าขอให้เข้มอย่างนี้นิดนึง
ตอนคุณตีมีอยู่ใช่ไหม
ตอตัวนี้เป็น Red Ocean Pear ที่ผมยังไม่ได้ทำมาเลย ครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างหายาก
อ๋อ
ตัวที่เป็นตอ
อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวค่อยบอกกันดีกว่าเนาะ
ครับ เดี๋ยวอันนี้ ได้ครับ
ค่อยบอกกันเอาท่านผู้ชมดูลูกนะอันคือสาลี่นะ
อันนี้หลงมาครับ แต่จริงๆถ้าเขาติดเขาจะติดก่อนหน้านี้นิดนึงนะคุณโจ
สาลี่ อันนั้นคือดอกมันใช่ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ยากครับอันนี้ยากลบนิดนึง
อันนี้ เป็นหญ้าคุณตีรู้ไหมเนี่ยหญ้านี้คืออะไร
ไม่รู้แล้วคุณโจ
ปีนนกไส้
ยาก เหรอ
ปีนนกไส้อันนี้เขาเอาไปทำชาทางอินเดียนะครับแล้วก็ไปทำชานี่ก็สร้างเป็นมูลค่าที่แพงมาก
อ๋อ โอ้โหนี่ไม่รู้เลยนี่ถอนรู้เยอะเลย
ปีนนกไส้นะครับ
ครับ
นี่ไปเห็นข้างทาง
ใช่
นี่เห็นข้างทางอันนี้ก็คือ
นี่คือตอของตัวนี้ เนี่ยคือ
อ๋อต้นตอเขา
ใช่ Red Pear ตัวนี้คือต้นตอตัวนี้ทนเขาเรียกทนแรงมาก
อ๋อ เอสแพร ทนทายาท
โอ้โหทำยังไงก็ไม่ตาย
อุ้ยเด็ดอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยฮะ อย่างนี้มันชอบแตกมาผมต้องทิ้งมัน
เพราะว่ามันจะไปเลี้ยงแต่ต้นนั้นเขาอ๋อเอาละท่านผู้ชมเห็นสดๆในการทำร้ายต้นไม้
คือ ครับใช่ผมจะต้องเลี้ยงตัวนี้ไว้ <laughs> อันนี้ก็ดึงอย่างนี้เลย ครับบางทีก็
<laughs> ครับ
จริงๆมันคงจะใช้กรรไกรนะ แต่อันนี้คือเร็วนิดนึงก็ดึง <laughs> ครับ
ดึงไปเลย โอ้
ดึงไว้
บาดเจ็บ
แต่อันนี้ก็จะแห้งไปเอง
นะครับ
แต่ไม่ควรจะไปดึงตอนฤดูฝนนะครับอาจจะติดเชื้อนะ
อันนี้คุณตีลองศึกษาอีกครั้งนิดนึงนะ
ได้ครับใบอะไรนะ
ปีนนกไส้
ปีนนกไส้โอ้
เป็นชาเขาทำเป็นชาครับตัวนี้ทำเป็นชา
ครับ
ผมเห็นตามริมถนนมีเยอะเลยขึ้นเขามาเงี้ยมี
อ๋อ ครับ
แต่ว่าคนเนี่ยยังไม่เห็น ผลประโยชน์แต่ว่าทีนี้ผมสืบหาข้อมูลมานะครับข้อมูลต่างๆมาก็คือว่ากิโลหนึ่งเนี่ยหลายร้อยบาทเลย
อืมอืม
นะครับเป็น คือพูดง่ายๆเวลาเขาขายเป็นชาเนี่ย
อ๋อ
ปลูกไม่มากครับก็ได้เงิน 2-3 หมื่น
อืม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 
เนี่ยนะ คือเขาเอาใบเนี่ยทำเป็นชาคุณตี
อืมอืม
อันนี้ก็อาจจะคือโจฮังนะสารคามทำเป็นช่อง YouTube อยู่แล้วท่านผู้ชมก็เลยมาพูดกับคุณตีไปเลยให้คุณตีได้รู้ว่าปีนนกไส้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็ดอกสวยแต่ว่าคุณตีถือว่าเป็นวัชพืช
อืม อืม เออ
นะครับ <laughs> เอาละท่านผู้ชมอันนี้ต้นสาลี่อันนี้นี่คุณตีเอามาเสียบใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่นี่ว่ะอันนี้เสีย
เยอะเยอะคุณโจ ใช่ครับ อันนี้เป็นเสียบหมดเลยครับเป็นเสียบหมดเลยใช่อันนี้มันโตละ
บหมดเลย อุ้ยเสียดายเนาะ
ใช่เสียดายที่มันลงในบ่อซีเมนต์
เสียดายที่มาลงบ่อแล้วก้นบ่อนี้มีอะไรรองไหม
ก็เป็นดินเลยวางบนดิน แล้วเราก็ใช้ดิ
ดูนี่
แปลว่ารากมันเนี่ยมันไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่
นปลูกนะ ไม่ได้ลงฮะมันอยู่ในเนี้ยมันถึงไม่โต
อ๋อเหรอ
จริงๆมันควรจะใหญ่กว่านี้
นะ
ไอ้นี่พันธุ์นี้ปลูกง่ายเลย
อะไรเพื่อน
<laughs>
หญ้าอะไรนะของพี่หวังชอบมากเลยเนี่ย
อันนี้อะไรครับแถวนี้เขาเรียกลูซี่เหรออะไรไม่รู้โอ้โหหนักมาก
หญ้าเหรอหญ้าขนหญ้าลูซี่
ใช่นี่มาดูไกลเดียฮะ
เอาท่านผู้ชมเรามาดูต้นเหลืองๆไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ยคืออะไรครับ
นี่ก่อนจะไปดูต้นนี้ฮะนี่
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
โอ้ นี่ลูกสองลูกแล้ว
สาลี่
นี่อายุแค่ปีกว่าติดแล้ว
เอ้ย อันนี้สาลี่
ปีกว่า
ใช่ครับสาลี่ติดแล้วปีกว่านะติ
โอเค โอเค
นี่ปีกว่า
ดใช่ครับ
ติดลูกแล้ว
ปีกว่าท่านผู้ชมเห็นไหม
ติดลูกแล้ว
ต่อตาใช่ไหมครับ
นี่คือโกลเด้นนะครับไอโกแพรขอโทษไม่ใช่โกล
อืม
โกแพร
เด้นโกแพร
อือฮึ
โกลเด้นแพร
ปลูก
โกแพร
จากต่อตาหรือเมล็ด
ตัวนี้ต่อเสียบกิ่งมา
อ๋อนี่
ครับผม
รอย
อ๋อ
ตรงนี้โอเค ครับกิ่งมาต่อตา
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้เป็น นี่ครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอันนี้ติดแน่นอน
<laughs> ออกลูกแล้ว
จะถามคุณตีอย่างนี้นะเอาท่านผู้ชมเราก็เห็นหน้าคุณตีบ้างเพราะผมไม่ค่อยถ่าย
อ๋อโอเคโอเค
คุณตีครับ ถ้าเอาแอปเปิลเนี่ยเสียบกับไอเนี้ยได้ไหม
เคยเห็นเขาทำแต่ผมว่าไม่น่าได้
มันไม่น่า work
อืม
ใช่ไม่ work
แต่เวลาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะข้อจำกัดอะไรเหมือนแอปเปิลมากเลย
ใช่เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นเสียบกิ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม
การหลับ นะการหลับการพักผ่อน
การหลับการพักผ่อนหลับ
อืม
เดือนไหนการติดลูก
พักผ่อนนี้
ครับ
คล้ายกันเลย
อืม
คือพูดง่ายๆไอ้หน้าช่วงที่เขาทิ้งใบคือคุณไม่ต้องไปรดน้ำเลย
อืม
ถูกต้อง
ยังไงก็ไม่ตายเอา
เหมือนกัน
ไม่ตาย
แล้วถ้าบ้านพี่แรงๆนี่ไม่ต้องรดเลยเหรอ
ไม่ต้องลด หรือถ้าให้น้อยมากน้อยจริงๆ
อืม
เอาเหรอแก้วเดียว
เอาแค่กันตาย
อืม
แก้วเดียวเป๊กหนึ่งเป๊กหนึ่ง
จักเดียวเป๊กหนึ่งโอ้อย่าง
<laughs>
เป๊กหนึ่งสักแก้วหนึ่งแล้วก็เดือน
นั้นเลยเหรอ
ครับ
หนึ่งสัก2 ครั้ง
อืม
โคตรประหยัดน้ำเลย
ใช่
เหมือนแอปเปิลเลย
พวกนี้จริงๆไม่ต้องไปลดตลอดนะถ้าลดตลอดนี่
อืม
อ๋อ
ไม่ติดลูกนะ
ครับ
บอกไว้ก่อนว่าไม่ติดลูก
เอาเหรอ
ใช่
โอ้
อืมนี่ต้นนี้
ใช่ไม่ติดลูกแล้วจริงๆมันมีไม้ผลที่เรามาจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
อย่างเช่นแอปเปิลหรือว่าแพรหรือหลายอย่าง เขาจะมาแบบนี้เขาเรียกว่า bare root หรือว่าเราล้างรากมาคือ
อืม
ล้างรากมา
ขุดมาจากญี่ปุ่นเลย
ครับ
ขุดมาจากญี่ปุ่น
คุณมาจากญี่ปุ่นล้างรากเลย
หลายหลายอันไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลพอเขาขุดมาเนี่ยเขาจะริดใบทิ้งหมด
อืมอืม ครับ
เขาจะทำในช่วงที่ มันหลับนี่แหละช่วงหน้าหนาว
ช่วงผัด ช่วงผัด
เขาจะ
ช่วงหน้า
ใบหน้าหนาว
มาแต่กิ่งกับก้านนะ
หนาว
เนี่ยแหละ
เขาจะมามีแต่กิ่งกับก้านแล้ว
อ๋อฮะ
อืม
ก็ริดใบทิ้งทั้งหมดแล้วก็ห่อมาให้เรา
อืม
เราก็นำมาปลูก
อืม
ปรากฏว่าถ้าเป็นซากุระปีแรกมันจะแดง
อืม
สวยเลย
อืม
พวกนี้อาจจะมีดอก
อืม
ติดบ้างไม่ติดบ้างแต่พอหลัง
ครับ
อืม
จากนั้นปีที่2ที่3มันจะค่อยๆย่อยตายไป
อืม
เพราะอะไรเพราะไม้พวกนี้มันจะมีหน่วยความจำของมันอยู่บริเวณอย่างนี้ นี่จากผู้รู้บอกผมนะ
อืม อืม
หน่วยความจำ
มันจะมีเหมือนกับหน่วยความจำอะไรสักอย่างตรงในนี้มันเป็นจำมาจากเนื้อเยื่อ
อืม
อืม
เพราะว่าที่มันมาแดงที่นี่หรือมันมาติดลูกที่นี่อย่างเงี้ยครับมัน
อ๋อ
ครับ
จำมาจากประเทศแม่มันแล้ว
อ๋อ
ว่า
แล้วมันตื่นว่าฉันได้หนาวมาแล้ว
อืมฉันมาร้อน
ฉันต้องการร้อนละ
เออ
แต่พอหนาวอีกทีมันจะไม่ได้อะไรไงมันก็ไม่ได้อะไรทีนี้มันก็
อ่า อ๋อ
จะไม่ออก
อืม
แต่ไอ้พวกเนี้ย ล้างหมดละก็คือติดลูกก็แสดงว่ามันได้แล้ว
อืม มันได้แล้ว
อ๋อมันจำมาเป็นมี
มันได้แล้ว
memory ของมันนะท่านผู้ชม
ใช่มันจะมีนะพวกนี้มันจำนะอันนี้จะ
มันจำว่ามันมาจากประเทศใด
ใช่
แล้วหลับไหลยังไง
มันจะจำมาก่อนมันจำแล้วก็หลับไงพอตื่นมามันก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ครับผม ครับ
อืม
อันนี้นี่ผู้รู้บอกแต่ผมคิดว่ามัน
มันน่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม้พวกนี้
ครับ
ครับ
พอปี2 ปีแล้วจะค่อยย่อยไปแต่อันนี้คือ5-6 ปีอย่างที่ข้างหลังนะครับ
สาลี่ เสียดายนะคนตีใส่โบกส้วมเลยนะ
ใช่โบ
อืม
โบกปูน <laughs> ไม่ใช่โบกส้วม
ว่าใครมาซื้อนี่ ขายแบบถูกๆเลยนะไอ้บ่อปูนเนี่ย
เลอ
แต่ได้มากครับ ตอนแรกก็มาปลูกเพราะว่าเราคิดว่ามันจะกันเรื่องวัชพืชเรื่องอะไรได้แต่
ที่ไหนได้
ที่ไหนได้จะได้
อ๋อเรื่องวัชพืชมันก็มาด้วย
ครับแล้ว
ครับ
กัน
ครับอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นโกแล้วก็ตอนนี้จะมีโยโกฮาม่าวาเช่
อืม อ๋อโก
อืม
อือฮึ
มีตัวโกลเด้นแพรมีชินสกิโฮซุยมี 3-4 ตัว
อืม อืม
อ๋อที่เอามาปลูกบ้านเราเนี่ยนะ
ที่เอามาปลูกก็ไอ้3-4 ตัวนี้ก็ติดหมดแต่ที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้
อือฮึ ครับ
ครับคือ โกแพรอันนี้ติดหมดนะครับติดยอมรับว่าติดอันนี้คือถ้าจริงๆเอาไปปลูกเนี่ยผมยังหวังไปถึงปลูกเพื่อเอาลูกขายเลยนะ
โกแพร โกแพร อ๋อ
อืม
มันดก
ตัวเนี้ยนะมันดกเหรอ
ตัวนี้
มันดกเลย
มันดก
ดกมากเพราะว่าเห็นลูกสาวเขาเอามาใส่จานเ
ผม
อืม
ต็มเลยนะเขาส่งภาพมาให้
ใช่ใช่ ใช่
อืม
อันนี้นี่บางที่นี่ผมคิดว่าน่าจะเอาไปถึงขั้นว่าปลูกเป็นลูก
เออ
ขายแต่แอปเปิลเนี่ยตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่
อืม
ว่าตกลงแล้วมันปลูกเพื่อประดับ
อะไร
เอาไป
ความ
กันแน่
โชว์
อะไรกันแน่
สวยงามหรือยังไงเนาะ
ครับประมาณนั้น
หรือแบบทดลองปลูกว่ามันได้จริงแค่ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืม
อ๋อ
แต่อันนี้
ดกแน่นอนว่างั้นนะ
กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นส้ม
อืม
อือหือ
ผมว่า2 ตัวนี้ทำเป็นเชิงพาณิชย์คือ เอาปลูกเพื่อเอาลูกไปขายได้เลย
อืมอืม
แล้วบ้านเราไม่ค่อยมีนะปัจจุบันเรากินของแต่ต่างประเทศหมดเลย
กินของต่างประเทศแล้ว
ครับ
แล้วก็มีแค่ตรงเชียงใหม่ตรงอะไรเงี้ยไม่
เมื่อ
อืม
กี่ที่
เราก็จะเห็นคลิปต่างๆว่าเวลาเขาไปล้างหรือเคลือบน้ำมันหรือย้ำยาอะไรมาเงี้ย
โอ้โหอย่างนั้น
อืม
เราก็มาโลกต่อไงเพื่อน
อืม
ใช่แล้วตัวนี้มัน ไม่ใช่เป็นเหมือนที่เราไปตามตลาดนัดตอนนี้เป็นเหมือนอยู่ในห้างเลยนะที่
ครับ
ใหญ่ๆเหรอ
ลูกใหญ่ๆคุณโจอยู่ในท็อปอยู่ใน
อ๋ออยู่ในท็อป
ห้างใหญ่
ครับ
คือมันไม่ได้เป็นเหมือนกับเราไปแถวตลาดแล้วห่อด้วยพลาสติกสีชมพูนะอันนั้นไม่ใช่
อืม เนี่ย
ทีนี้จะถามถ้าลูกประมาณแค่เนี้ยเอาตั้งแต่เป็นดอกมา
อืม ครับ
ประมาณกี่เดือนเราถึงจะได้เก็บผลได้
ประมาณ
ช่วงนี้คือเราให้อาหารทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าปกติ
เออให้น้ำให้อาหารเลยถ้า
ให้เลยใส่ปุ๋ยนะครับบำรุงปกติก็
อ๋อโอเค อ่าฮะ
เน้น สองตัวหลังละ
เน้น
ขี้วัวได้ไหม
ครับ
ดีครับขี้วัวดีขี้วัวนี่กินนานนะครับ
อ๋อ
อืม
ขี้วัวได้กินนาน
แล้วก็ครับแล้วก็จะมี พวก ปุ๋ยเม็ด นะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ปกติก็จะใช้พวกขี้วัวพวก
ครับผม ครับ
อินทรีย์ถ้าเป็นส่วนใหญ่ว่าที่นี่ปุ๋ยแพงฮะเดี๋ยวนี้
ครับครับผมครับ อืม
ก็ ลูกหนึ่งก็จะใช้เวลาอยู่ราวๆประมาณ
3 เดือนได้ไหม
หก ประมาณนั้น60กว่าวัน65 ถึง 70 วัน
ก็ 2เดือน
อืม
ก็ประมาณ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือน
เข้าสู่เดือนที่สาม
ถูกต้องครับ
มันก็เหมือนผลไม้อื่นๆนะ
ทั่วไป
ผลไม้ทั่วไป
ทั่วไป
ใช่
เอาละนะครับเราละจากสาลี่เลยท่าน